เราจะมาทำความรู้จักกับระบบของ BRP นะคะ และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านประธานระบบนะคะ ท่านประธาน Big Rich Program เป็น PD คนใหม่
ครับ
นะคะ ตำแหน่งนี้ได้มาใหม่ แล้วก็เป็นคนที่คุมระบบทุกอย่างเลยนะคะ ท่าน President คนใหม่นะคะ
ครับ
PD ไม่ใช่ MD แล้ว
ครับ
นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวว่าเฮ้ยทำไมธุรกิจเครือข่ายมันต้องมีระบบที่ชัดเจน ระบบคืออะไรต้องใช้ยังไงถึงจะประสบความสำเร็จวันนี้ค่ะ
จริงๆคำว่าระบบเนี่ย
อืม
มันก็คือ คนที่ทำมันเหมือนกันนะได้ผลเหมือนกันนะเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งของ
อืม
business program
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกระบบนะครับ ถามว่าที่ผ่านมามีระบบไหมมีระบบสมัยก่อนก็มีระบบนะแต่ไม่เข้มข้นขนาดนี้นะ
มี อ๋อ
แต่ช่วงหลังๆมามันมีระบบ Big List Program นะสำหรับเครือข่ายนะครับ
ค่ะ
Big List Program นะเป็นระบบที่สอนคนเพื่อให้ทำงานเครือข่าย สำหรับคนง่ายขึ้นสำหรับคนไม่มีความรู้เลยก็สามารถ
ง่ายขึ้น อ่า
ทำใช้ระบบของเรา
ทำได้ ใช่ค่ะ
ทำได้
ถ้าเป็นแบบกว้างๆค่ะท่านทีดีค่ะถ้ากว้างๆระบบเราแบบถ้าสื่อสารไปถ้าเป็นที่อื่นระบบโรงงานใหญ่ๆอุตสาหกรรมใหญ่
ครับ ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นนี่ก็ใช้เป็นระบบเหมือนกัน
ก็เป็นระบบ
นะอันนี้ขออนุญาตพาดพิงนิดนึงนะ
ใช่ เวลาเราไปซื้อแฟรนไชส์ของเซเว่นใช่ไหมเขาก็เอาระบบของเขามาสอนมา
อ่าใช่ค่ะ
train ผู้จัดการพนักงานใช่ไหม
มันถึงเป็นแบบ เซเว่นอีเลฟเว่นเลยคือแบบมองรู้
ใช่มันทำงานง่ายทำงานง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนไม่เข้าใจก็มาศึกษาในระบบ Business Program ได้นะสำหรับงานเครือข่ายนะครับ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
นี่คือความโดดเด่นของบริษัท
เครือข่ายของเราอ๋อ BUG ใช่ค่ะ
BUG ใช่ BUG นะครับถ้าไม่มีระบบ ถามว่าวันนี้เราจะมีคนเยอะขนาดนี้ไหม ไม่มีแล้วครับเพราะมันจะทำงานไปคนละทิศคนละทาง
ไม่มี อ๋อใช่ค่ะไม่ว่าจะตำรวจทหารพยาบาลก็จะทำแบบของเขาไป
ครับ ครับ
อืม
นั่นแหละครับ แต่ระบบของเรามีจุดเด่นนะจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครเลยว่าระบบ Business Program ก็คือหนึ่งก็ต้องอ่านหนังสือเขาสอนให้อ่านหนังสือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สอนให้อ่านหนังสือ
เริ่มต้นครั้งแรกที่เข้ามาในรู้จัก Big Rich Program กับระบบคือต้องอ่านหนังสือ
คนทำงานเครือข่ายคนทำงานเครือข่ายเขาเข้าใจว่าเขาต้องมาขายสินค้าใช่ไหมครับ
งงมากเออ ถูกต้องค่ะ
ทำไมต้องอ่านหนังสือเล่า เป็นเพราะอะไรต้องอ่านหนังสือ
มันเกี่ยวอะไรกันนะท่านเอออยากได้เงินแต่ทำไมต้องมาอ่านหนังสือล่ะ
คนภายนอกไม่เข้าใจหรอก
อ๋อ
มันดูเหมือนไม่เกี่ยวนะแต่จริงๆมันเกี่ยว100%เลย
หนูว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้ถ้าคิดไม่ได้นะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ทำอย่างอื่นไปไม่ได้
เพราะงานเครือข่ายมันอยู่ที่ว่าแนวคิดเกี่ยวกับแนวคิดล้วนๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
สี่ด้านเนี่ย เกี่ยวกับ
โอ้
นี่ไหมแนวคิดไหม
แนวคิดเลยช่องของ
ถ้าเราไม่อ่านเรื่องเงินสี่ด้านเราจะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจชีวิตตัวเองเลย
ไม่เข้าใจเลย
ปกติท่านทำงานการบินใช่ไหม
เราไม่รู้ ใช่
อยู่ฝั่งไหนคะ
อยู่ฝั่งซ้ายล้วน
นึกว่าตัวเองเป็นคนรวยนะไม่ใช่นะเออ
ๆใช่ไม่ใช่ ก็พิสูจน์มาแล้ว23ปี
ใช่ค่ะ
รวยไหมล่ะ
ไม่รู้ให้
ไม่รวย
เอาไม่ใช่เฉพาะงานของท่านนะ
ครับ
พยาบาลก็ซ้ายเหมือนกันทหารคือคนที่รับเงินเดือนหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย
ครับ ครับ
95%เลยนะท่านคนบนโลกใบเนี้ย
ครับ พอใช้ระบบ Business Program เข้ามาเนี่ย จะเห็นว่ามีทั้งครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งครูทั้งตำรวจทั้งทหาร
ผอองค์ผอมาหมดอือฮึ
อาชีพเด่นๆนะครับอาชีพเด่นๆที่เข้ามาเรียนรู้กับระบบ Big Program แล้วก็ตัดสินใจลาออกเยอะมากๆตัวนี้
แล้วก็แปลกใจนะท่านนะบางคนกล้าแบบ
ใช่ เพราะเขาไม่ได้เรียนไง
ทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะ
ในมหาลัยไม่เคยสอนแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ผมก็มาเรียนรู้ทีหลังนี่แหละ ใช่ไหมมันเรียนรู้ทีหลังจากหนังสือหนังหาที่หนังสือเก่าๆก็ปี้แนวคิดเข้ามาเหมือนกัน
อืม
จากโรเบิร์ตคิโยซากินะเราก็มาสอนต่อนั่นก็คือระบบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนอ่านหนังสือเล่มเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนดูรายการ iBoss เหมือนกัน
อืม
นะครับ ผมอยากให้ว่าทุกคนเนี่ยเวลาเข้ามาในระบบ Big Program เนี่ยได้รับรู้ได้ข้อมูลข่าวสารมันเหมือนกันเลย
ที่เหมือนกันอืม
ถ้าเราไปฟังข้างนอกได้ไหมอยากสำเร็จในธุรกิจแต่ว่าไปฟัง
มันก็ได้แต่มัน
คนข้างนอก
ไม่ real time ไงพี่มันแบบ
ใช่
แล้วฟังคนที่ล้มเหลวด้วยบางคน
ใช่ตอนนี้
อืม
Big Program ก็จะมีเขาเรียกว่า จะมี Big List Knowledge Center Institute เขาเรียกสถาบัน
อ่าฮะเป็น สถาบันสอนเลยนะ
CEO กำลังจะเปิดอยู่
ค่ะ
ที่ เทิดราชัน
เชิญราชันอ๋อรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เสร็จละ
ใช่ใช่ แป๊บหนึ่งเราจะมีการเรียนการสอนเป็นรูปแบบเลยนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์
ค่ะ